คลิปนี้ผมจะมาแนะนำการแปลงโค้ด Arduino เพื่อเปลี่ยนการแจ้งเตือนจาก Line Notify มาแจ้งเตือนบน Telegram ด้วยข้อความแบบเดียวกันเลยนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมในช่อง JAKK DIY นะครับ เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นเคยกับการทำโปรเจกต์ IoT แล้วส่งการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify มาก่อนหน้านี้แล้ว และหลายคนคงจะทราบแล้วว่า Line Notify นั้นจะหยุดให้บริการหลังจากวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไป ทำให้โปรเจกต์ที่เราทำนั้นไม่สามารถแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ได้อีกต่อไป สำหรับอีกทางเลือกของการส่งการแจ้งเตือนหลังจากที่ Line Notify หยุดให้บริการไปแล้วนั้น ผมได้ทำคลิปไปแล้วหนึ่งคลิป ก็คือการเปลี่ยนมาส่งการแจ้งเตือนทาง Telegram โดยในคลิปนั้นผมได้แนะนำตั้งแต่การดาวน์โหลดแอป การสมัครใช้งาน การสร้างบอท และการนำข้อมูลของบอทมาใส่ในโค้ด Arduino ไปจนถึงการอัปโหลดโค้ดเพื่อให้บอท อี เอส พี แปดสองหกหก ส่งการแจ้งเตือนไปยัง Telegram หากใครยังไม่ได้ดูก็สามารถกดเข้าไปดูได้ตามลิงก์ที่มุมขวาบนนะครับ สำหรับคลิปตัวอย่างที่ผมได้ทำไปนั้น เป็นการสร้างโปรเจกต์เพื่อให้ส่งการแจ้งเตือนผ่าน Telegram ขึ้นมาใหม่เลย หลายคนที่ดูแล้วก็อาจจะมีคำถามว่า แล้วถ้าเป็นโปรเจกต์ของเราที่เคยทำไว้อยู่แล้ว แต่เป็นการส่งการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify แล้วเราต้องการให้อุปกรณ์ของเรายังคงทำงานเหมือนเดิม เพียงแค่เปลี่ยนการแจ้งเตือนมาแจ้งเตือนบน Telegram แทน จะต้องแก้โค้ดส่วนไหนบ้าง ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ แต่ผมจะพูดถึงแค่การส่งการแจ้งเตือนที่เป็นข้อความเท่านั้นนะครับ ไม่ได้พูดถึงเรื่องของการส่งสติกเกอร์และรูปภาพที่บางคนอาจจะเคยทำไว้กับ Line Notify สำหรับการส่งสติกเกอร์หรือรูปภาพไปที่ Telegram ผมอาจจะมาทำคลิปอธิบายให้อีกทีในคลิปหน้านะครับ ก็มาเริ่มจากการเปิดโค้ด Arduino ของเราที่เคยทำไว้ แต่เป็นการส่งการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ขึ้นมา โครงสร้างของโค้ดที่เกี่ยวข้องกับ Line Notify หลักๆ ก็จะมีดังนี้นะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของการ include library TridentTD Line Notify.h เข้ามา จากนั้นก็จะเป็นส่วนของการระบุชื่อและรหัส Wi-Fi เพื่อให้บอร์ดของเราเชื่อมต่อเพื่อที่จะส่งข้อความแจ้งเตือนได้ ส่วนต่อมาก็จะเป็นการระบุ Line Token ที่ได้จากการสมัคร Line Notify ต่อมาในฟังก์ชัน Setup ก็จะมีการเรียกคำสั่ง line dot set token เพื่อกำหนดโทเค็นของ Line Notify ของเราเข้าไป จากนั้นก็จะเป็นส่วนของการส่งการแจ้งเตือน โดยการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ในคลิปนี้ผมจะโชว์ตัวอย่างให้ดู สอง แบบ ซึ่งจะเป็น สอง แบบที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบที่คนที่ทำโปรเจกต์เลือกใช้งานมากที่สุด หากของใครไม่ตรงตามตัวอย่างที่ผมจะโชว์ให้ดู ก็ลองพยายามปรับแก้ให้เข้ากับของตัวเองดูนะครับ การแจ้งเตือนแบบแรกคือการแจ้งเตือนที่ข้อความไม่มีการเปลี่ยนแปลง หมายความว่าเมื่อโค้ดทำงานมาถึงคำสั่งนี้ก็จะมีการส่งการแจ้งเตือนด้วยข้อความแบบเดิมทุกครั้ง ซึ่งลักษณะการเขียนโค้ดก็จะมีการเรียกใช้คำสั่ง line dot notify แล้วใส่ข้อความที่ต้องการเข้าไป เช่นข้อความที่ว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จตามตัวอย่างนี้ จากโค้ดตรงนี้เมื่อบอร์ดของเราเริ่มทำงานและเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้ว ก็จะส่งข้อความแจ้งเตือนไปที่ Line Notify ของเราว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ และจะส่งข้อความนี้ไปทุกครั้งเมื่อบอร์ดเริ่มทำงานนะครับ ส่วนการแจ้งเตือนแบบที่ สอง ก็จะเป็นการแจ้งเตือนที่ข้อความมีการเปลี่ยนแปลง เช่นการรายงานค่าอุณหภูมิ ค่าความชื้นเป็นต้น วิธีการที่ผมใช้ส่งข้อความที่มีการเปลี่ยนแปลง คือผมจะประกาศตัวแปร string ขึ้นมาก่อน แล้วจับข้อมูลที่ต้องการส่งมาเรียงเข้าไปในตัวแปร string ให้เรียบร้อย ก่อนที่จะนำตัวแปรมาโยนเข้าไปในคำสั่ง line notify อีกทีสำหรับตัวอย่างนี้ผมจะให้บอร์ดส่งการแจ้งเตือนทุกๆ สิบ วินาที โดยแจ้งเตือนเป็นเวลาที่บอร์ดได้ทำงานมาแล้วตั้งแต่เริ่มจ่ายไฟนะครับ และจากที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้ การแจ้งเตือนลักษณะนี้ก็คือการแจ้งเตือนที่ข้อความมีการเปลี่ยนแปลง ผมก็จะประกาศตัวแปร string ขึ้นมา หนึ่ง ตัว ชื่อว่า เอ็ม เอส จี ที่ย่อมาจาก message แบบนี้ จากนั้นผมก็จะให้บอร์ดส่งการแจ้งเตือนโดยขึ้นต้นด้วยคำว่าบอร์ดทำงานมาแล้ว ผมก็จะเอาข้อความนี้ใส่เข้าไปที่ตัวแปร เอ็ม เอส จี แบบนี้ และตามด้วย backslash r backslash n เพื่อให้ข้อความแจ้งเตือนนั้นขึ้นบรรทัดใหม่ เมื่อขึ้นบรรทัดใหม่แล้ว ผมก็จะให้ส่งข้อความด้วยเวลาในหลักชั่วโมง ซึ่งผมต้องการให้แสดงเป็นตัวเลข สอง หลัก เพราะฉะนั้นผมก็จะใส่เงื่อนไขให้มีการเช็คว่าถ้าเวลาในหลักชั่วโมงมีค่าน้อยกว่า สิบ จะให้เติมเลข ศูนย์ เข้าไปก่อน หนึ่ง หลักแบบนี้ จากนั้นจึงตามด้วยตัวแปรในหลักชั่วโมง แล้วตามด้วยโคลอนแบบนี้นะครับ เมื่อเพิ่มข้อความในหลักชั่วโมงและโคลอนเข้าไปแล้ว ต่อไปก็ทำแบบเดียวกันกับตัวเลขในหลักนาทีและวินาทีนะครับ และหลังจากที่เรายัดข้อความที่ต้องการส่งเข้าไปในตัวแปร เอ็ม เอส จี เรียบร้อยแล้ว ต่อไปก็ทำการเรียกใช้คำสั่ง line notify แล้วนำตัวแปร เอ็ม เอส จี มาโยนเข้าไปแบบนี้เลย เราก็จะได้รับข้อความแจ้งเตือนตามข้อความที่เรายัดเข้าไปทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อทำความเข้าใจกับโค้ดแล้ว ต่อไปก็มาลองอัปโหลดโค้ดกันดูนะครับ โดยเสียบสาย ยู เอส บี เพื่อเชื่อมต่อบอร์ดเข้ากับคอมพิวเตอร์ จากนั้นก็คลิกไปที่ Tool เลือกบอร์ดเป็น nodemcu หนึ่งจุดศูนย์ แล้วเลือกพอร์ตให้ตรง แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วบอร์ดก็จะเริ่มทำงาน และเมื่อเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้สำเร็จก็จะส่งข้อความว่าอุปกรณ์เชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จแบบนี้นะครับ และหลังจากนั้นในทุกๆ สิบ วินาที ก็จะส่งข้อความว่าบอร์ดทำงานมาแล้วกี่ชั่วโมง กี่นาที และกี่วินาที ผมจะเร่งสปีดวิดีโอเพื่อให้เห็นข้อความแจ้งเตือนที่เร็วขึ้นนะครับในส่วนของการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify ก็ทำงานได้ตามต้องการแล้วนะครับ ต่อไปจะมาดูวิธีการแปลงโค้ดเพื่อให้ส่งการแจ้งเตือนไปที่ Telegram นะครับ อันดับแรกก็เริ่มจากการลบ library TridentTD Line Notify.h ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ เพราะเราไม่ได้ใช้งานฟังก์ชันจาก library ตัวนี้แล้ว จากนั้นก็ทำการเพิ่ม library สาม ตัวนี้เข้าไปนะครับ ได้แก่ WiFiClientSecure.h UniversalTelegramBot.h และ ArduinoJson.h ซึ่งไลบรารีเหล่านี้ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะสามารถพิมพ์เข้าไปแล้วทำงานได้เลยนะครับ หากเรายังไม่เคยเพิ่มไลบรารีต้องทำการเพิ่มก่อน ซึ่งในคลิปก่อนหน้านี้ผมได้สอนวิธีการเพิ่มไลบรารีไว้แล้ว สามารถกดเข้าไปดูและทำตามคลิปนั้นกันก่อนได้นะครับ ต่อไปในส่วนของชื่อและรหัส Wi-Fi ตรงนี้ก็ไม่ต้องแก้อะไรนะครับ หากเราใช้ Wi-Fi ตัวเดิมในการเชื่อมต่อ จากนั้นก็ลบส่วนของการกำหนด Line Token ตัวนี้ออกไป และเพิ่มส่วนของ Telegram Bot Token และ Chat ไอ ดี ของ Telegram Bot ของเรา ซึ่งวิธีการได้ข้อมูล สอง ตัวนี้มาก็อยู่ในคลิปที่แล้วเหมือนกันนะครับ ต่อไปก็เพิ่มในส่วนของการสร้าง Object สำหรับ Wi-Fi Client Secure และ Universal Telegram Bot เข้าไปแบบนี้ ซึ่งโค้ดส่วนที่ต้องเพิ่มเข้าไปพวกนี้ผมจะพิมพ์เอาไว้ให้ในคำอธิบายคลิป สามารถ Copy ไปวางในโค้ดของเราได้ โดยไม่ต้องพิมพ์ตามเพื่อลดความผิดพลาดนะครับ จากนั้นก็ไล่หาโค้ดส่วนที่เกี่ยวข้องกับ Line Notify เพื่อที่จะแทนด้วยส่วนของ Telegram หากโค้ดของเรามีขนาดเล็ก เราก็จะสามารถเลื่อนหาได้ง่ายๆ แต่ถ้าโค้ดของเรามีขนาดใหญ่หรือหลายบรรทัด เราก็จะเลื่อนหาได้ยากหน่อย ผมก็จะแนะนำให้ใช้วิธีการค้นหาเอานะครับ โดยกดปุ่ม Ctrl ค้างไว้และกดไปที่ปุ่ม F เพื่อค้นหา จากนั้นก็พิมพ์เข้าไปในช่องของไฟล์ว่า line จุดแบบนี้นะครับ แล้วก็คลิกไปที่ปุ่มไฟล์เพื่อค้นหา เราสามารถคลิกปุ่มไฟล์ไปเรื่อยๆ เพื่อดูก่อนว่าคำสั่งที่เกี่ยวข้องกับ Line นั้นมีอยู่ทั้งหมดกี่จุด ซึ่งในโค้ดของผมก็จะมีอยู่ทั้งหมด สาม จุด จุดแรกเป็นส่วนของการ set token ตรงนี้ก็ให้ลบออกไปได้เลยนะครับ จากนั้นให้แทนที่ด้วย client.setInsecure เข้าไปแบบนี้ จากนั้นก็มาดูในส่วนของการส่งข้อความด้วยคำสั่ง line notify ตรงนี้หากเราต้องการให้ส่งข้อความแบบเดียวกันไปที่ Telegram ก็ให้ Copy ข้อความนี้มาวางในคำสั่ง bot dot send message ซึ่งเป็นคำสั่งสำหรับการส่งข้อความไปที่ Telegram แบบนี้ จากนั้นก็ลบคำสั่ง line notify ออกไปได้เลยนะครับ และคำสั่งที่เกี่ยวกับการแจ้งเตือนผ่าน Line ตัวสุดท้าย คือคำสั่งที่ต้องส่งข้อความที่มีการเปลี่ยนแปลง ก็ให้ทำแบบเดียวกันนะครับ โดยการนำตัวแปร เอ็ม เอส จี มาโยนเข้าไปในคำสั่ง bot dot send message แบบนี้ แล้วก็ลบคำสั่ง line notify ตัวเดิมทิ้งไปได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการแปลงโค้ดการแจ้งเตือนจาก Line Notify มาแจ้งเตือนบน Telegram จากนั้นก็ลองอัปโหลดโค้ดไปที่บอร์ดดูนะครับ โดยการตรวจสอบการเลือกบอร์ดและพอร์ตให้ถูกต้อง จากนั้นก็คลิกไปที่ปุ่มอัปโหลดนะครับ เมื่ออัปโหลดโค้ดเสร็จแล้วบอร์ดก็จะเริ่มทำงาน และเมื่อบอร์ดเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้แล้ว ก็จะส่งข้อความไปที่ Telegram ซึ่งเป็นข้อความเดียวกันกับที่ส่งไปที่ Line Notify เลยนะครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปการแปลงโค้ดจากการแจ้งเตือนผ่าน Line Notify มาแจ้งเตือนบน Telegram ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการแปลงโค้ดอยู่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ